นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโมระเพปุตตัง ธนกาโมระเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควายะมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานัง จตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภา ตันหังกราทโยพุทธาอัทวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหังมัทธเกเตมุนิสรา สีเสวติทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรชเน สังโฆปฏิทิโตไมหังอุเลสัพพะคุณาคโร หทัยเยเมอนุรุทโธสารีปุตโตยทักขิเน โกนทัญโยปฏิภาคสมิงโมคคัลลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุโลกัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะโสตะเกเกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยวะปพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงกโว กุมารกัสสโปเทโรมะเหสีจิตวาทโกโซไมหังวัฒเนนิจังปฏิทาสิคุณากโร ปุณโนอังคุริมาโรจะอุปาลีนันทสิวลีเถราปัญจะอิเมชาตา นะราเตติรกามามะเสสาสีติมหาเทราวิชิตาชนะสวกาเอตาสีติมหาเทรา ชิตะวันโตชิโนรสาชลันตาสิรเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตาสุตกังทัจคังปัจโตอาสิวาเมอังคุริมารกัง คันทะโมระปริตตัญจะอาตานาติยสุตกัง อากาเสหานังอาสิเสสาปาการสันทิตา ชินานาวรสังยุตตาสัตตปาการลังกตาวตปิตาทิสัญชาตา พาหิรัชตุปัทวาอะเสสาวินิยังยันตุอนันตชินะเตชะสา วัสโตเมสกิจเจนะสทาสัมพุทธปัญชเร ชินะปัญชระมัจชันหิวิหารันตังมหิตเร สทาเปรนตุมังสัพเพเตมหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆ สังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาริโต จะรามิชินะปัญชเรติ สาธุ สาธุ สาธุ